สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ กับครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับการล็อกใช้งานเฉพาะจุดนะครับของ iPhone นะครับสำหรับคนที่คนแปลกหน้าหรือว่ามีเพื่อนนะครับมาขอยืมนะครับมือถือแต่ว่าเราไม่อยากจะให้เห็นข้อมูลในเครื่องของเรานะครับ กรณีขอยืมไปโทร เราก็จะกำหนดให้ใช้งานได้เฉพาะโทรนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครบเครื่องเรื่องไอที อันดับแรกนะครับ เราก็กดปุ่ม Home ตรงกลางนะครับ เรามาที่ ข้อมูลการโทรนะครับ แล้วกดรัวๆนะครับสามครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็กด การใช้ งานเครื่องตามที่กำหนดนะครับ แต่ทีนี้นะครับ อันนี้คือเขาก็ไม่สามารถที่จะ กดไป ตรงไหนได้นะครับ ก็คือจะ โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้นะครับเราจะล็อกนะครับไม่ให้เห็น รายชื่อนะครับ รายชื่อ เราเมมไว้นะครับ เราจะไม่ให้เขากดได้นะครับ ก็กดที่ปุ่ม Home อีก สี่ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราใส่ password นะครับ เราก็ใส่ password ปลดล็อกเครื่องของเรานะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นให้เรากดคำว่าตัวเลือกนะครับ เราก็กดที่ตัวเลือกนะครับ แล้วไปที่คำสั่ง อันนี้ เราเปิดไว้แล้วนะครับ ครับเราก็วาดเลย ลากอย่างนี้ ครับก็คือเราจะให้ล็อกส่วนไหนแล้วก็ ปิดส่วนนั้นเลยนะครับ ทีนี้เราก็กดตรงสิ้นสุดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะล็อกก็กดปุ่ม Home แก๊กแก๊กแก๊กอ่า ทีนี้อ่าตัวนี้ก็กดไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะใช้ได้แค่โทรออกได้อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็กดไม่ได้ ต่อให้กดปุ่ม Home ก็ติดรหัสนะครับ นอกจากใช้โทรออกนะครับ เป็น Security อย่างหนึ่งนะครับที่ทาง iPhone ได้ทำมานะครับเผื่อสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้นะครับ ตั้งไว้ในเครื่องของเรานะครับนำที่เราล็อกไว้นะครับออกนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เราก็ทีนี้เครื่องมันล็อกอยู่นะครับ เราก็กดสามครั้งนะครับอ่าแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ทีนี้เราก็ติ๊กออกครับอ่าแล้วก็กดสิ้นสุดอ่าเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับไม่ยากครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับเราจะมีอะไรมาสอนท่านนะครับ เกี่ยวกับทริคไอทีนะครับ รอติดตามชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ